สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ทำเองกินเองกับแม่มิ้วค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะชวนมาทำขนมโตเกียวมะพร้าวอ่อนสูตรแป้งนุ่ม ทำง่ายแล้วก็อร่อยใครชอบ เดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะมาเตรียมแป้งโตเกียวกันก่อนเลย วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือป่นค่ะ ในส่วนของของแห้งนะคะ จากนั้นก็คนของแห้งนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ค่อยมาใส่ในส่วนของนมจืด นมจืดใครจะใช้กะทิแทนได้นะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ สามฟอง วันนี้แม่มิ้วใช้เบอร์สองนะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ไก่ที่ใหม่แล้วก็สดก็จะดีนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนแบบนี้นะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดีไม่มีแป้งจับตัวเป็นก้อนค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนำไปกรองสัก หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ แม่มิ้วจะกรองแค่รอบเดียวนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อที่เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าแป้งนะคะจะมีที่จับตัวเป็นก้อนเล็กๆอยู่นะคะ ที่ละลายไม่หมดค่ะ นี่เลยนะคะ จะเห็นว่ามีแป้งนะที่เขาละลายยังไม่หมดนะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอพักแป้งอยู่ก็มาทำตัวไส้มะพร้าวอ่อนกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมตามด้วยกะทิ แม่มิ้วใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสูตรนี้จะหวานน้อยนะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ พอใส่แป้งข้าวโพดเสร็จแล้วให้คนนะคะ จนแป้งละลายดีก่อน แล้วก็ค่อยนำไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดปรับใช้ไฟอ่อนวางน้ำแป้งลงไป แล้วก็ใช้ตะกร้อมือหรือช้อนก็ได้คนตลอดแบบนี้จนข้นค่ะ ถ้าใครจะเพิ่มแป้งข้าวโพดเพื่อให้ข้นไวขึ้น แนะนำมาให้ใส่กับน้ำเปล่าผสมข้างนอกให้แป้งละลายก่อน ค่อยนำมาเทนะคะ ไม่งั้นแป้งจะจับตัวเป็นก้อนนะ วันนี้แม่มิ้วใส่เนยเค็มด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ใส่แม่มิ้วแนะนำให้ใส่เกลือนิดนึงนะคะ จะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ข้นแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ หนึ่งลูกใครชอบเยอะใส่เยอะใส่น้อยได้ตามชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ความข้นประมาณนี้ก็นำออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็นตัวหรือว่าใครจะพักให้อุ่นๆแล้วก็นำเข้าตู้เย็นก็จะไวขึ้นค่ะ หลังจากที่ทำตัวไส้มะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วพักให้เขาเย็นตัวแล้วนะคะ ก็นำตัวน้ำแป้งมาคนก่อนทุกครั้งที่จะหยอดลงบนกระทะค่ะ ให้ทาเนยหรือว่าน้ำมันบนกระทะเฉพาะครั้งแรกก่อนเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะหยอดตัวน้ำแป้งลงไป น้ำแป้งแม่มิ้วใช้อยู่ที่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ พักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที เขาก็จะเกิดรูพรุนแบบนี้ค่ะ ใครจะปิดฝาหรือไม่ปิดก็ได้นะคะ ถ้าปิดฝาก็จะสุกไวขึ้นนั่นเองนะคะ พอเนื้อข้างบนสุกแล้วเริ่มแห้ง ก็ใส่ตัวไส้มะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่ไส้อื่นนะคะ ไส้สังขยา หรือว่าไส้ช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นไส้กรอกแบบนี้ก็ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ ม้วนพับง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ก็พร้อมทานแล้วค่ะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำแป้งลงไป แต่อันนี้แม่มิ้วจะปิดฝานะคะ พักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ใส่ตัวไส้ลงไปค่ะ จากนั้นเดี๋ยวแม่มิ้วก็จะใช้ไม้พายนะคะ ม้วนเก็บ อันนี้ใช้มือช่วยนะคะ อีกมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆม้วนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะน่าทานไปอีกแบบ อันนี้แล้วแต่ชอบใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ ค่อยๆทำแบบนี้ไปจนหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ ตัวไส้เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ มีความหอมนะคะ แล้วก็รสชาติหวานพอดีด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มิวจะให้ดูเนื้อข้างใน ไส้ข้างในค่ะ นี่เลย น่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มิวชิมก่อนนะคะ หืม เนื้อแป้งนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวไส้ก็หอมอร่อย แล้วก็หวานพอดีด้วยนะคะ ต้องลองไปทำกันดูนะ ยังไงก็ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่มิวต้องขอตัวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ